คำทำนายดวงชะตาราศีพิจิกเดือนมีนาคม 2568 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม ภาพรวมดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2568 เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่พลังงานลึกลับและคมชัดของชาวพิจิกจะถูกทดสอบอีกครั้ง มีทั้งโอกาสที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดและภัยแฝงที่ต้องใช้สติ และความเฉียบคมในการแยกแยะ หากคุณควบคุมจิตใจได้มั่นและวางกลยุทธ์ให้ดีจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่ดูเสียเปรียบให้กลายเป็นชัยชนะได้ 1. ดวงการงาน งานของคุณอยู่ในช่วง เปลี่ยนผ่าน อาจมีความเคลื่อนไหวที่ไม่แน่นอน เช่นโครงการเลื่อนปรับทีมเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ คุณจะได้รับมอบหมายงานที่มีความลับหรือความสำคัญพิเศษ ซึ่งเหมาะกับความสามารถเฉพาะตัวของพิจิก ระวังศัตรูที่แฝงมาในคราบเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่เจ้านายที่ยิ้มแต่แอบจ้องจับผิด ให้สังเกตคำพูดน้ำเสียง และพฤติกรรมคนรอบข้างให้ดีความเฉียบไวของคุณจะช่วยคุณรอด หากทำงานด้านสืบสวนวิเคราะห์ดิจิทัล หรือจิตวิทยาจะเด่นเป็นพิเศษในเดือนนี้ 2. ดวงการเงิน การเงินมีแนวโน้ม ขึ้นขึ้นลงลง ต้องจัดระเบียบและวางแผนให้ดี จะมีรายจ่ายพิเศษเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวสุขภาพหรือการซ่อมแซมของเสียหาย ด้านรายได้มีโอกาสได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรโลภ หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในเดือนนี้เพราะมีโอกาสเจอภาพลวงตาหรือข้อมูลไม่ครบ หากคุณทำงานเบื้องหลังหรือเกี่ยวกับงานลับงานที่ต้องใช้ไหวพริบการเงินจะดีเป็นพิเศษ 3. ดวงโชคลาภ อำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจ เช่นการถูกเรียกสัมภาษณ์งานพิเศษ หรือได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่ วาสนาของพิจิกในเดือนนี้ขึ้นอยู่กับความลับความรู้เฉพาะและการไม่เปิดเผยตัวเร็วเกินไป หากคุณใช้ปัญญาและการวางตัวแบบนักวางแผนคุณจะได้รับยศหรือชื่อเสียง โดยไม่ต้องเปิดหน้า ไม่ควรเข้าไปแข่งขันหรือปะทะตรงๆแต่ควรใช้วิธีนุ่มลึกคุณจะเป็นผู้ชนะในระยะยาว 4. ดวงความรัก สำหรับคนโสด มีคนเข้ามาแบบไม่เปิดเผยอาจแสดงความสนใจแต่ไม่ชัดเจนทำให้คุณต้องเป็นฝ่ายสังเกต บางคนมีเสน่ห์ลึกลับเฉพาะตัวคุณเองก็เช่นกันใช้จุดนี้ ให้เป็นประโยชน์ คนที่คุณดึงดูดมักมีความลับหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เต็มที่ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจมีช่วงที่เงียบเหมือนต่างคนต่างอยู่หรือห่างกันด้วยภาระหน้าที่ ควรพูดคุยเปิดใจเพื่อรักษาความเข้าใจอย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกำแพง ระวังเรื่องเก่าๆ หรือคนเก่าๆ กลับเข้ามาแทรกเป็นบททดสอบที่ต้องใช้ความซื่อสัตย์และสติ 5. ดวงสุขภาพ เดือนนี้สุขภาพกายและใจต้องการการพักผ่อนอย่าหักโหม ให้ระวังโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนระบบเลือดระบบขับถ่ายหรือปวดหลังเรื้อรัง ภาวะความเครียดภาวะนอนไม่หลับหรือวิตกกังวลอาจส่งผลต่อสุขภาพโดยรวม ควรหมั่น ทำสมาธิหรือเข้าธรรมชาติบ้างเพื่อรีเซ็ตพลังชีวิต 6. การเสริมดวงเคล็ดมงคล เดือนนี้ควรเน้นบุญเงียบและการทำทานที่ไม่ต้องประกาศเช่นบริจาคออนไลน์ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ ปล่อยสัตว์แบบนิรนาม แนะนำให้ปล่อยปลา 8 ตัว 21 ตัว โดยเฉพาะปลาดุกหรือปลาช่อน ทำบุญกับผู้ป่วยคนพิการคนไร้บ้านหรือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง เพื่อปลดเคราะห์กรรมเก่า รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดอย่างน้อย1 สัปดาห์ต่อเดือน หากมีโอกาสควรไปปฏิบัติธรรมในสถานที่สงบหรือวัดในป่าที่เน้นสมาธิจะช่วยเสริมพลังอย่างมาก 7. ข้อควรระวังพิเศษ คนรอบข้างบางคนจะมีเจตนาแฝง โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน อาจเจอสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับความปลอดภัยให้ใช้สติอย่าด่วนตัดสินใจ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอาจนำปัญหามาในอนาคตอย่ารีบเปิดใจเร็วเกินไป บทสรุป เดือนมีนาคมนี้คือช่วงแห่งการซ่อนตัวและการวางหมาก ชาวพิจิกมีพลังลึกล้ำในจิตใจหากใช้ปัญญาความนิ่งและการตัดสินใจอย่างสุขุม คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและเปลี่ยนเงามืดให้กลายเป็นบันไดสู่แสงสว่างได้อย่างงดงาม ด้านนิสัยใจคอบุคลิกภาพมนุษยสัมพันธ์และศักยภาพด้านความร่ำรวยของชาวราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม กันแบบละเอียดสุดๆ พร้อมวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเพื่อเข้าใจตัวคุณมากยิ่งขึ้น 1. นิสัยใจคอบุคลิกภาพ พิจิกเป็นราศีที่ลึกลับที่สุดในจักรราศีมีความซับซ้อนทั้งภายในจิตใจและบุคลิกภายนอก ลักษณะเด่น จริงจังลึกซึ้งและแน่วแน่ คุณไม่ใช่คนครึ่งครึ่งกลางกลางทำอะไรก็ทำให้สุดและต้องรู้ เหตุผลเบื้องหลังก่อนจะเชื่อหรือทำ อารมณ์ลึกแต่ไม่เปิดเผย ภายนอกดูนิ่งไม่แสดงออกมาก แต่ภายในเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ และบางครั้งเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว อดทนและมีพลังภายในสูงมาก ถ้าเจอปัญหาคุณอาจจะเงียบไม่พูดอะไรแต่ในใจคุณกำลังคิดอย่างลึกซึ้งว่า จะหาทางเอาชนะมันยังไง ช่างสังเกต และอ่านคนเก่ง จับความรู้สึกบรรยากาศหรือเจตนาคนได้แม่นยำ เป็นนักจิตวิทยาโดยธรรมชาติ มีเสน่ห์ดึงดูดในแบบลึกลับ คุณไม่ต้องพยายามมากคนก็สนใจอยากเข้าหาเพราะมีพลังบางอย่างที่น่าค้นหา 2. มนุษยสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ภายนอกดูเย็นชาภายในจริงใจและปกป้องคนรักสุดหัวใจ หากใครได้ใจคุณแล้ว จะรู้ว่าคุณพร้อมจะสู้เพื่อเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เลือกคบคนจากพลังงานมากกว่าคำพูด คุณจะรู้เองว่าใครจริงใครปลอมใครควรอยู่ในชีวิต มีแนวโน้มจะมีเพื่อนน้อยแต่ลึกซึ้งและมั่นคง ไม่ใช่คนชอบเข้าสังคม พร่ำเพรื่อแต่ถ้ารักใครแล้วจะคบไปตลอด มีอิทธิพลทางอารมณ์ต่อคนอื่น คำพูดของคุณไม่มากแต่ทรงพลังคนจะจดจำคิดตาม และได้รับแรงบันดาลใจจากคุณโดยไม่รู้ตัว 3. ด้านความร่ำรวยและศักยภาพทางการเงิน ชาวพิจิกคือนักสร้างฐานะสายลับ คุณไม่อวดไม่บอกใครว่าคุณมีแผนหาเงินยังไง แต่คุณคิดอยู่ตลอดเวลาและวางแผนระยะยาว เหมาะกับงานที่ใช้ความเฉพาะทางเช่นนักวิเคราะห์นักลงทุนนักจิตวิทยานักวิจัยงานสืบสวนงานออนไลน์ หรือธุรกิจส่วนตัวที่ต้องใช้สมองมากกว่าพูด ไม่ฟุ่มเฟือยแต่ลงทุนในสิ่งที่มีค่า คุณจะไม่ซื้อของเพียงเพราะมันสวยแต่จะซื้อเพราะมัน มีคุณค่าหรือให้ผลตอบแทน ความร่ำรวยของพิจิกมาจากความอดทน กลยุทธ์ การรู้จักคนให้ถูกคน ถ้าคุณได้จับจังหวะที่ถูกเงินจะไหลเข้ามาแบบไม่รู้ตัวและมักมาจากแหล่งที่คนอื่นมองไม่เห็น 4. ข้อเด่นจุดที่ควรระวัง ข้อเด่น สายตาเฉียบคมมองทะลุเบื้องหลัง รู้จักอดทนและวางแผนแบบมีชั้นเชิง มีพลังใจสูงมาก และมักจะคืนชีพได้จากจุดตกต่ำเสมอ ข้อควรระวัง ระวังอารมณ์โกรธแบบเก็บกด เพราะถ้าระเบิดจะรุนแรง ไม่ควรจมอยู่กับอดีต หรือความเจ็บปวดนานเกินไป อย่าปิดตัวจนเกินไปจนคนดีๆเข้าหาไม่ได้ บทสรุปภาพรวมจิตวิญญาณของพิจิก คุณคือไฟลุกใต้เถ้าเงียบแต่ร้อนแรงและทรงพลัง เมื่อคุณตั้งใจทำอะไรไม่มีอะไรหยุดคุณได้ แม้แต่ความกลัวของตัวเอง ความมั่งคั่งของคุณไม่ใช่เพียงทรัพย์สินแต่คือปัญญาและแรงบันดาลใจที่คุณมอบให้โลกใบนี้ คำอวยพรแด่ชาวราศีพิจิก ผู้เปี่ยมไปด้วยพลังในเงามืดผู้กล้าหาญแม้ในยามเงียบงัน ขอให้พลังลึกล้ำในจิตใจของคุณ กลายเป็นดวงดาวที่ส่องนำทางในยามที่โลกมืดมน ขอให้ทุกแผนการที่คุณวางไว้เป็นไปอย่างแนบเนียนและสำเร็จงดงาม แม้ใครมองไม่เห็นศักยภาพในตัวคุณขอให้ฟ้าประทานโอกาสที่ทำให้คุณเฉิดฉาย แม้ใครไม่เข้าใจความนิ่งของคุณขอให้โลกได้เห็นว่าเบื้องหลังความเงียบคือพลัง ที่ไม่มีใครล้มได้ ขอให้ความร่ำรวยความรัก และเกียรติยศ ไหลมาอย่างมั่นคงเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดไหล และขอให้คุณมีสติปัญญาและพลังใจ พอที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคอย่างสง่างาม ในแบบของพิจิกที่แท้จริง ขอให้ดวงชะตาของคุณเจริญรุ่งเรืองดังพญาแมงป่องที่เงียบแต่คม และสง่างามในเงามืดตลอดไป